เอาแล้วต้องเล่นกันหน่อย
Let's do this!
Roll.
The target is mine.
อ่า จะไหวไหม
A single slash can cut even the frozen air in two.
Try to resist your inevitable fate. Yes, it's my reason for living.
เข้ามาดีครับเปิดลอกไอ้เวร
Stay down! Ready? Take this! Gotcha!
อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยโอ้โห ชิบหายแล้วกู
Stay down!
ทำไมกูโอ้ยเดี๋ยว
No mercy!
ทำไมมันเก่งจังเนี่ย
Gotcha!
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ย
There! Ready?
อือหือ เอ้ย โอ้โห
Victory will not come easily.
ถ้ามึงจะเก่งขนาดนี้ไอ้สัส
Seized.
โอ้โห
Battle 2. Fight! Stay down! Ready? Take this!
อุ้ยโอ้โห
Your weakness!
พี่ครับใจเย็นๆครับพี่โอ้โห กูไม่เย็นแล้ว ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
Will be erased.
โอ้โห โอ้โหกูตายกูตายกูตายเหอะ ไอ้เหี้ยกูหัวร้อนแล้ว กูหัวร้อนแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วเนี่ยหมดแล้วนะเสื้อผมเสื้อผ้าเนี่ยไอ้สัตว์กวนตีนนะมึงไงไอ้เหี้ยเนี่ย หัวร้อนแล้วมึงเล่นกูไปเยอะแล้ว
Stay down! Despair! Camelon's Lament! How about this? Stay down!
อุ้ยเหี้ย
Will be erased.
มันจะเก่งเกินไปแล้วนะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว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 ทำไมมันเก่งขนาดนี้วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
Stand up. Take this! How about this?
ให้กูได้ทำอะไรบ้างเหอะไอ้ควยเอ้ย หัวร้อนแล้วเนี่ย หัวร้อนหัวร้อนแล้วไอ้สัตว์ หัวร้อนแล้ว กวนตีนนักเหรอมึงไงไอ้เหี้ย มึงกวนตีนกูนักเหรอ
I strike without reserve!
อื้อหือเป็นแค่บอทแท้ๆไอ้ สัตว์
You'll live.
เป็นแค่บอทแท้ๆอย่ามาซ่าไอ้เวรอีหัวร้อนแล้วเนี่ย
Stand. Fight to your last breath.
อืมผ้ากูไม่มี
You'll live.
<laughs> เสื้อผ้าขาดหมดเลย
Battle 5. Fight! No.
อืม
No mercy! This won't happen
สมน้ำหน้าไอ้ควายเอ้ย <laughs> ตกน้ำ
Stand.
อุ๊ย
Fight to your last breath.
อืม
This won't happen again! Battle
6.
Fight!
อืมตัวแตกบ้างเป็นไง มันหนาวนะเว้ยตรงเนี้ย
Don't move!
เฮ้ยชิบหายแล้วกูไม่น่าพูดมากเลยไอ้เจ้ย ควย ไอ้ควย ไอ้ควยไอ้ควยไอ้ควย โอ๊ยเหี้ยแล้วมันแปลงร่าง มันแปลงร่าง อืมโอ้จะโกงไปไหนเนี่ย
I strike
มึงไปตายที่ไหนก็ไป <laughs> ให้ตายเถอะเฮ้ย
Om Vajra Dharma Kilik.
Stand. Fight to your last breath.
อืม ให้ตายเถอะ ถ้ามันจะสู้กันเหนื่อยขนาดนี้
Stay down! Ready? How about this?
เชื่อละ
You will be erased.
ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้ว โอ้โห
It ends here! Chevalier Banpean! Stand up.
โอ้ย
Obvious.
โอ้โหโกงว่ะ อะไรเนี่ย โอ้โห แบบนี้มันฆ่ากูดีกว่าไหมวะแบบเนี้ยเพื่อน
Ready? Take this!
เชยโอ้ชิบหายแล้ว อย่าเพิ่ง ไอ้เหี้ยอะไรวะ หัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้ว ขอทีเถอะไอ้ห่า
Is that all you have?
ไอ้ห่าเอ้ย เล่นจังเลยในไอ้ท่าเหี้ยเนี่ยฮะ เออกูเล่นแล้วกูเล่น
You will be erased. It ends here!
ห่วยเอ้ย
Chevalier Banpean!
ไอ้เหี้ยเอ้ยหัวร้อนว่ะ ไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวแล้ว
Ready? This is
กูไม่ไหวแล้วโว้ย
What? Special attack!
กูไม่ไหวแล้วโว้ยเอ้ยไปตายกันเด็กก็ไป เอ้ย
Should it be like this, Shanlin?
Victory goes to the last one standing.
Show me what you have. Fight!
กูก็โชว์มึงหมดแล้วเนี่ย
There! Gotcha!
กูไม่ไหวแล้ววะกูไม่ไหวแล้ววะกูไม่ไหวแล้ววะ
Evade it!
กู
Not a chance!
อะไร โอ้ยเชี่ยเชี่ยแล้วเชี่ยเดี๋ยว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 
Stay down! Take this!
เดี๋ยวก่อน
Ling Shang
เดี๋ยวก่อน
I strike
ไปตายที่ไหนก็
without reserve.
ไป โอ้ยเหนื่อยวะ
Om Vajra Dharma Kilik.
เฮ้ย
The battle is over. Show respect for the fallen who fought
เฮ้ย กูไม่น่าเล่นเกมอย่างนี้เลย
I shall not
หัวร้อนชิบหาย
hold back.
เอ้ยโอเค พอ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 กูไม่เล่นแล้ว เฮ้ย